เฮ้ยสวัสดีครับผมฟิลครับผมมาจากช่อง Field on Feet นะช่องที่จะพาเพื่อนเนี่ยไป on feet ในสถานที่ต่างๆด้วยรองเท้าสุดเฟี้ยววันนี้เนี่ยไม่ได้พาไป on feet ที่ไหนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติครับเพื่อนๆนี่พบกับรายการ HEAR to HYPE ครับผมรายการที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้เรื่องในวงการ sneaker เพื่อเพิ่มความ hype ในตัวคุณ อี พี สองแล้วนะวันนี้เนี่ยจะมาพูดในเรื่องของดีไซเนอร์คนหนึ่งครับไม่ใช่ Virgil ไม่ใช่ Travis Scott แล้วนะครับวันนี้เนี่ยเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งนั่นก็คือ Kanye West เพื่อนๆบางคนเนี่ยน่าจะรู้จักเขาในแบรนด์ของ
Okay.
Yeezy Yeezy เจ็ดร้อย Yeezy ห้าร้อย อะไรพวกนี้นะครับผมแต่วันนี้ครับผมจะมาพูดประเด็นของ Kanye West นี่แหละแต่ไม่ใช่เรื่องรองเท้าที่ Kanye West ทำกับ Adidas หรืออะไรไม่ใช่เลยนะครับเพราะมันเยอะมากวันนี้เนี่ยจะมาพูดประเด็นของ Kanye West คือเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า Kanye West เนี่ยแบรนด์ Yeezy ของ Kanye West เนี่ยเคยร่วม collaboration กับ Nike เออก่อนที่ Kanye West เนี่ยจะมาตกลงสัญญาอยู่กับ Adidas เนี่ย Kanye West เคยอยู่กับ Nike ช่วงหนึ่งนะครับผมแต่สุดท้าย Kanye West ก็ออกจาก Nike มาเพราะอะไรมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ผมมีคำตอบครับผม Let's go มาพูดถึงประวัติของ Kanye West สักนิดหนึ่งนะครับผม Kanye West เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นนักร้องอ่าส่วนใหญ่เนี่ยจะทำพวกร้องเพลงเป็นศิลปินช่วงหลังๆมาเนี่ยถึงจะเริ่มเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์มาสักพักก็พักใหญ่แล้วล่ะก็จากที่ผมเคยฟังเนี่ยผมเคยฟังตอน Kanye เนี่ยเคยร้องกับ Jay-Z นะครับผมแล้วก็หลังๆเนี่ยมาแป๊บเดียวมา featuring กับ Travis Scott ในเพลง Watch นะครับกับ Lil Uzi Vert นะมีแค่นี้จากที่ผมเคยฟังมาเนาะประวัติเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนหรือว่าแจ่มแจ้งเท่าไหร่สำหรับ Kanye West เพราะผมเคยฟังเพลงเขาเนี่ยน้อยมากแต่ว่ารู้จักเขาเนี่ยในแบรนด์ Yeezy ผมก็เริ่มมา research เรื่อยๆว่า Kanye West เป็นยังไงนู่นนี่นั่นอยากศึกษาแล้วก็เพิ่งมารู้ครับว่า
Okay.
Kanye West เนี่ยเคยนำแบรนด์ Yeezy เนี่ยมาร่วมมือ collaboration กับ Nike มาก่อน Adidas อีกซึ่งชื่อว่า Nike Air Yeezy ครับผมที่ Kanye West ทำกับ Nike เนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือ Air Yeezy หนึ่ง กับ Air Yeezy สอง นะมีทั้งหมดหกสีนะครับผมตัวที่ดังที่สุดจนถึงทุกวันนี้และราคา resale แพงๆเนี่ยก็จะเป็น Air Yeezy สอง นะเป็นสี Red October ซึ่งมันเป็นรองเท้าคู่สุดท้ายเนี่ยที่ Kanye West เนี่ยทำร่วมกับ Nike ก่อนที่ Kanye จะจะออกจาก Nike แล้วก็ไปอยู่กับแบรนด์คู่แข่งอย่าง Adidas ซึ่งเพื่อนๆงงสงสัยกันไหมครับว่าเฮ้ย Kanye มันออกจาก Nike ทำไมมันมีปัญหาอะไรในวงการนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธยายอธิบายให้เพื่อนๆฟังคือประเด็นเนี่ย Kanye เนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับผมว่าเขาเนี่ยต้องการทำรองเท้าที่มันดูอิสระมากกว่านี้เพราะว่าแบรนด์ Nike เนี่ยไม่ค่อยให้ใครเนี่ยมาดีไซน์
Okay.
ตัวโมเดลใหม่ๆมีแต่ colorway ใหม่ผมเข้าใจว่า Kanye เนี่ยน่าจะต้องการรองเท้าที่เป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่ว่าสีใหม่หรือว่า detail ใหม่ทีเนี้ย Kanye เนี่ยก็เลยต้องการมากกว่าแต่ Nike เนี่ยไม่โอเคที่จะให้ Kanye เนี่ยดีไซน์รองเท้าใหม่ที่เริ่มต้นใหม่ทุกอย่างตั้งแต่ส้นทุกอย่างให้เป็น Kanye เนี่ยที่เป็นคนคิดนะครับผม Nike ไม่โอเคกับเรื่องนี้แต่ส่วนใหญ่ของ Nike เนี่ยชอบจะเอาโมเดลเก่าๆเนี่ยมา Restock หรือว่าให้ศิลปินพวกไอ้ Virgil หรือว่า Travis เนี่ยมาดีไซน์ให้มันมี colorway ใหม่แล้วก็ให้มันฮิตอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ Kanye เนี่ยไม่โอเคเนี่ยเพราะว่าตัวค่าของลิขสิทธิ์ทางรายได้ของรองเท้าเนี่ย Nike เนี่ยเขาไม่โอเคที่จะจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับ Kanye West เพราะว่า Nike เนี่ยให้คำสัมภาษณ์ว่า Kanye West เนี่ยไม่ใช่นักบาสคือไมเคิลจอร์แดนนะไม่ใช่นักกีฬาเป็นแค่นักร้องนักดนตรีเท่านั้นนะครับผมซึ่งจุดนี้เนี่ยแหละทำให้ Kanye West เนี่ยแตกหักกับ Nike และตัดสินใจออกจาก Nike มาเลย Kanye เนี่ยไม่โอเคกับเรื่องนี้เหมือนว่ามันสองมาตรฐานอะเพื่อนๆลองนึกดูถูกไหมหลังจากนั้นเนี่ย Kanye ก็เริ่มใส่รองเท้าแต่ไม่ใช่แบรนด์ Nike แล้วจะใส่ของ Adidas แต่หลุดออกมาให้คนเห็นกันบ่อยเรื่อยๆนะครับผมและคนส่วนใหญ่เนี่ยก็เริ่มคาดเดาแล้วครับว่า Kanye เนี่ยออกจาก Nike และจะไปทำกับ Adidas และสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริงครับผม Adidas เนี่ยเสนอสัญญาให้กับ Kanye West เนี่ยสองปีทำรองเท้า Yeezy แล้วก็ให้เงินจำนวน สิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับผมให้กับ Kanye West และค่าลิขสิทธิ์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั้งหมดของแบรนด์ Yeezy ทาง Adidas เนี่ยให้อิสระของการทำรองเท้าเนี่ยให้ Kanye West แบบเต็มที่เลยนะครับผมมาเรื่อยๆ ซึ่งการลงทุนครั้งนี้ของ Adidas เนี่ยก็เกิดผลทันทีเลย แบรนด์เติบโตได้ดีที่สุดในรอบหลายปีเลย ทั้ง Adidas และ Yeezy เติบโตได้ดีที่สุดนะครับผม ก็ต้องยอมรับนะครับว่า Kanye West เนี่ยเป็นคนที่ผลักดันแบรนด์และสินค้าให้เกิดกระแสได้ ซึ่งหลังจาก Kanye กับ Adidas เนี่ยมาเริ่มอยู่ในวงการของ streetwear แล้วเนี่ย Kanye เนี่ยก็ปล่อยเพลงออกมา diss Nike เลยนะครับผม ให้เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พักหนึ่งเลยนะครับ จนเกิดวลีของวงการ sneaker เนี่ยว่า Yeezy Yeezy just jump over Jumpman นะครับผม
Yeezy, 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 just jumped over Jumpman.
เหมือนคานเยจะสื่อว่า Yeezy เนี่ยมันกระโดดสูงกว่า Jumpman Jumpman ก็คือโลโก้ของ Air Jordan เออตัวนี้ซึ่งเนื้อเพลงเนี้ยมันอยู่ในเพลงของ Fact ของ Kanye นะที่มีเนื้อร้องอยู่ในท่อนนั้นนะครับเป็นเพลงเนี่ยที่คานเยเนี่ยพูดถึง Nike ทั้งหมดเลยนะครับผมจนทุกคนเนี่ยพูดถึงเพลงนี้เนี่ยจนถึงทุกวันนี้ก็มีประมาณนี้ ส่วนคานเยเนี่ยที่ร่วมมือกับ Adidas เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมี Yeezy สามห้าศูนย์ Yeezy ห้าร้อย Yeezy เจ็ดร้อย ตอนนี้ราคาของ Yeezy เนี่ยมันเริ่มถูกแล้วนะ แต่ไม่ใช่ว่าถูกแบบ สองพัน มันไม่ใช่นะ เพราะว่าราคาป้าย Yeezy เนี่ยมันก็ไป เจ็ดพัน กว่าบาทแล้ว เพราะฉะนั้นคนขายเนี่ยก็ต้องขายไม่ขาดทุนอยู่แล้ว นอกนั้นก็จะเป็นมือสองแล้วถูกไหม Yeezy ตอนนี้สามห้าศูนย์เนี่ยถ้าสีปกติไม่ได้อะไรมากเนี่ยผมเห็นน่าจะประมาณ แปดพัน ถึง หมื่นสองพัน ส่วน Yeezy เจ็ดร้อย นะครับเพื่อนๆคงงงว่าทำไมมันแพงเหลือเกิน เพราะว่า Yeezy เจ็ดร้อย เนี่ยราคาป้ายมันก็ไปหมื่นกว่าบาทแล้ว resale มันเลยจริงๆ resale เนี่ยมันมันมันขึ้นนิดเดียวนะครับแต่ว่าราคาป้ายมันแพงแล้วถูกไหมมันไม่ได้ resale สูงขนาดนั้นแต่ว่าราคาป้ายเนี่ยมันสูงแล้ว resale มันเลยสูงขึ้นไปอีกมันเลยดูแพงเป็นไงครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวของ Kanye West กับ Nike ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Field on Feet ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นยังไงฟิลจะไปพา on Feet ที่ไหนเจอกันครับเพื่อนๆ